สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของสมเด็จพระสังฆราชครับ กับพระรูปเหมือน ญสส 100 ชันษาเบ้าทุบมหาราชครับ ออกวัดบวรนิเวศวิหารปี 2556 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรูปหล่อเบ้าทุบโอ้โหสวยเลยครับ เบ้ายังอยู่เลยรุ่นนี้เนื้อนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ก็สำหรับปี 2556 เนี่ยก็มีวัตถุมงคลเนี่ยหละโอ้โหด้านหลังโอ้โหแกะออกมาครับหมายเลข167ดีไม่168นะเนี่ยนี่ครับนี่ครับดีตรงนี้ครับ มาซูมกันนี่ครับ ของดีคือนี่ครับ เห็นไหมครับอุดมวลสารมีอะไรบ้างเนี่ย มีจีวรมีต่างๆ มากมายนะนี่ก้นอุดมวลสารนะครับ ดูคาบเบ้าคาบเนื้อนี่คลาสสิกดีน่าสะสมบูชา ที่สังฆาฏิมีต่อโค้ดยสสนะครับใต้ฐานมีโค้ดตรงไหนอีกลองดูความสวยโอ้โหนี่ ดูหูมีติ่งด้วยนะมีติ่งหูด้วยเห็นไหมครับคาบเบ้าเต็มเม็ดไข่ปลาตรงนี้นี่จุดพวกนี้จะเป็นจุดต่อไปโอ้โหนี่ครับงานหล่อเบ้าทุบอย่างเงี้ยเนี่ยคลาสสิกตรงมีเม็ดไข่ปลาต่างๆนะครับนี่รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยนะครับใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ